สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอไวท์ พริกไทยตราไร่ทิพย์
เจ้าพารวยวันนี้นะคะเรามาเอาใจนะคะของคนที่ชอบสร้างสรรค์เครื่องดื่มกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างเครื่องดื่มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นเครื่องดื่มที่เขาเรียกกันว่า Mocktail แต่ว่า Mocktail คราวนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเป็น Mocktail ตามราศีเกิด ไปติดตามกันได้นะคะ แจ๋วพารวยค่ะ Mocktail ตามราศีเกิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานล่าสุดของสาขาการโรงแรมมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ โดยความคิดริเริ่มนะคะ จากอาจารย์ชัยศักดิ์คล้ายแดงอาจารย์ประจำสาขาการโรงแรม เป็นผู้สอนหลักสูตรการผสมเครื่องดื่มให้กับนักศึกษามาแล้วหลายรุ่นทีเดียวค่ะ อาจารย์ชัยศักดิ์บอกว่า Mocktail นะคะเป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานระหว่างน้ำผลไม้กับโซดา หรือว่าส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นพวกพันธุ์ผลไม้หรือว่าสมูทตี้โดยไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ใส่แก้วรูปทรงสวยงาม Mocktail นั้นถือว่าเป็นเครื่องดื่มผสมที่ทำจำลองให้เหมือนค็อกเทลนะคะต่างกันก็คือแค่ไม่มีแอลกอฮอล์เท่านั้นเองค่ะ อาจารย์ชัยศักดิ์บอกว่าได้มีการคิดค้นกลยุทธ์โดยนำเรื่องความเชื่อแล้วก็หลักการกินอยู่เพื่อสุขภาพ ตามความเชื่อของชาวตะวันออก มาปรับใช้ในการออกแบบเครื่องดื่มตามราศีเกิด ภายใต้ชื่อ Mocktail ตามราศีเกิดนะคะ เขาแบ่งเป็นสี่ธาตุด้วยกัน จะมีธาตุดินน้ำลมไฟค่ะ ธาตุดินนี้นะคะเหมาะสำหรับการดื่มน้ำผักผลไม้ที่มีรสฝาดนะคะรสหวานรสมันรสเค็มนะคะธาตุน้ำเหมาะกับน้ำผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวรสขมนะคะธาตุลมนะคะก็เป็นน้ำผักผลไม้ที่มีรสเผ็ดร้อนธาตุไฟเหมาะกับน้ำผักและผลไม้ที่มีรสหอมเย็นรสจืด แล้วก็รสหอมเย็นต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครสนใจวันนี้นอกจากสอนนักศึกษาแล้วเขาเปิดสอนกับบุคคลทั่วไปด้วย รวมกันให้ได้ ยี่สิบ คนนะคะแล้วโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด ห้า เก้า ใครชื่นชอบทางด้านนี้สนใจไปเรียนเพิ่มเติมได้เขายินดีสอนให้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกข้อความเมนูปลาจากทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แจ๋ว ทีวี สาม ติดตามเราต่อไปได้เลยนะคะ เสื้อผ้าวันนี้จากมาริสราอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด และพัติมาอยู่ใต้ลิโดค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรา
ค่ะ แจ๋ว
แจ๋วค่ะ
แจ๋ว
ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากเลี้ยงกระต่ายเลยอ่ะเขาเขาล้อมเขาล้อมที่อย่างนี้นะเตนแล้วเขาก็เอาเป็นแบบว่าเหมือนหญ้าเทียมปูอ่ะ แล้วมันก็วิ่งของมันอ่ะแล้วเขาก็จะมีเป็นบันไดเล็กๆให้มันอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วมันก็กระโดดกระโดดกระโดดน่ารักเลย มันมีที่ให้มันอ่ะ อะไรความงามในถ้ำที่ใหญ่อันดับอะไรมันหายไปอ่ะ ใหญ่เป็นอันดับศูนย์เปล่า